สวัสดีนะทุกคน My Toilet แล้วพวกเราก็จะมาแข่งกัน
My Toilet เอ้ยมินดี้มันมี leaderboard แบบใหม่เธอเห็นปะมันมีแบบ customer แล้วว่า leaderboard แบบใหม่
โอ้
มันมี leaderboard แบบใหม่แล้วเขาอัปเดต leaderboard ซึ่งทุกคนเราก็จะดูกันนะว่าใครนั้นทำชักโครกที่ใหญ่ที่สุดเนาะใช่ไหมเด้
ใช่แล
ค้น
ว
คนที่ทำคนที่ทำห้องน้ำให้ใหญ่สุดอะเอ้ยหมายถึงคนที่ทำให้ห้องน้ำสวยสุดจะเป็น Sigma Skibidi Riz
โอเค
แล้วก็พระเจ้าใครที่ทำห้องน้ำเก่งสุด
ฉันต้องเป็นวิสเกียร์ได้ให้ได้
แล้วก็รวยสุด ก็จะโดน Brain Rot
ฉันบ้า
รู้เปล่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครชนะ เอ๊ะหมายถึงแบบ ถ้าเกิดใครอะทำชักโครกที่ดีที่สุด Brain เอ่อ พระเจ้า Brain Rot จะให้พลังแห่ง Brain Rot รู้เปล่า
โอ้ย
แล้วก็พระเจ้า
อยากเป็นวาจัง
Skibidi Toilet ก็จะเต้นอยู่ในชักโครก ถ้าเกิดใครนั้นทำชักโครกที่ดีที่สุด
ทำเงินสิบเจ็ดเอาเลย เอาเลย
รู้ป่ะมินดี้ตอนนี้เรานำหน้าเธอนะ มาดูห้องน้ำเราสิ
ตรงไหน ตรงไหน
ดาวเราเยอะกว่า รู้ปะ
ได้ไงอ่ะ
ตอนนี้ดาวเราเยอะกว่าแล้วเราก็มีพนักงานดีกว่า
ได้ไง
ก็เรามีพนักงานที่ดีแล้วก็ห้องน้ำที่สะอาดไงมาดูเราซิมดิรู้รู้เออรู้รู้เราจะเป็น Sigma Skibidi Riz อย่างแน่นอน
ไม่จริงอ่ะ
ไม่มีใครช่วยฉันกันเลยใช่ไหมเนี่ย โดยเฉพาะเนี่ยโอ้โหเดินเข้าไปหา
อือหือ
แบบ โอ้โหคนอื่นด้วยนะไม่ได้นะ
เออ เกมนี้ช่วยกันได้เปล่า นี่ลองไปดู
ฮะ
ช่วยกันไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ให้
โอเค ทุกคนรู้ป่ะตอนนี้เรามีพนักงานที่ดีนะ เรามีพนักงาน เก้าสิบห้า บาทในห้องน้ำของเรานะ รู้ป่ะ รู้ป่ะทุกคน เราจะทำห้องน้ำที่ดีที่สุดแล้วพระเจ้า Brain Rot กับ Skibidi Toilet ก็จะเต้น แล้วเราก็จะเป็น Skibidi Riz
โอ้ไม่
โอเคเราขอไปดูห้องน้ำคินี้หน่อย รู้ป่ะทุกคนเรามี
ตอนนี้จะลงก่อน
รู้ป่ะทุกคนเรามีเออพนักงานที่ราคา เก้าสิบห้า บาท รู้เปล่าไงคินี่
รู้กันแม่บอกไปแล้ว
อ่าที่นี่ดี
เอิร์ธอย่าเอิร์ธออกมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่ได้นะไม่ได้ พนักงานแบบนี้นี่ไม่ได้นะ
นี่นะคง
bro พนักงานเรานอนหลับเราทำอะไรไม่ได้อ๋อ อันนี้คนละห้องน้ำตัวอะไร
ฉันมีตัวดี
รู้เสร็จยังคะ
เธอมีอันนั้นเหรอ
จะเอาห้องน้ำออก
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเก็บเงินซื้อ
ยังจะต้องเก็บเงินซื้ออีกล่ะฉันรวยอ๋อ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 
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ กด subscribe ถ้าเกิดอยู่ทีมเรานะทุกคน
ไม่
ส่วนกดไลค์ถ้าเกิดอยู่ทีมเมนดี้กับคินนี่ เพราะเราคือ Skibidi Sigma Riz
เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟังนะเมนดี้กับคินนี่เราจะเราจะสร้างชักโครกที่ใหญ่ที่สุดรู้เปล่า
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่มีทาง
ไม่เป็นไรคินนี่กับเบนดี้แน่จริงก็จัดการเราสิมาดูกันว่าใครนั้นจะทำชักโครกที่ดีที่สุด
ได้เลย
ได้เลยได้เลย
คินนี่ คินนี่รู้เปล่าทำ
แล้วคอยดู ว่าใครจะ เออแพ้
อ่ารู้เปล่าถ้าเธอชนะ Brain Rot God ก็จะมาหาเธอ แต่เป็นไปไม่ได้หรอก
ใช่
เอ้ยแต่รู้ปะ
Skibidi Swiss จะเป็นของฉัน
แต่รู้เปล่า รู้เปล่าคินนี่ตอนนี้เธอมีเงินเยอะกว่าเรา
<laughs>
เราเรา
ชอบอ่ะ
เราแนะนำอย่างหนึ่งนะคินนี่
ก็ฉันเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว ฉันแอบเข้ามาเล่น
เออ
อ๋อเหรอ โอ้ my god
รู้นะ เออรู้เปล่าเมนดี้กับคินนี่ เราแนะนำให้จ้างพนักงาน เก้าสิบห้า บาทนะ มีงานเธอก็จะอูฟอะ <laughs> ฮ่าฮ่า
ได้เลย
ได้เลยแล้วแต่ถ้าถ้าถ้าเธอถ้าเธอแพ้ขึ้นมานะมินดี้พวกเราสองคนชนะแน่ ใช่ไหม
ใช่
พวกเราสองคนต้องชนะรวมพลังมารวมพลัง
รวมพลัง
ว่าแต่เราแก๊งอะไรนะ เด็กปวดเด็กแสบเออเด็กแสบ
อ่ะ
แล้วเด็กแสบ
<laughs>
แล้วแก๊งเด็กแสบด้วย
อ่า
เฮ้
โอเค ตอนนี้เออ เราคิดว่าเออเราจะดูตรงจุดตรงนี้เรากัน
อุ้ยมีแมวมาเข้าห้องน้ำด้วย
เกมนี้สนุกมาก โอ้ polar bear แมวออกมาเข้าห้องน้ำที่นี่อ่ะขอดูหน่อย
แมวมาเข้าห้องน้ำฉันตอนนี้มันไปแล้ว
อ๋อ โอเคเราจะใช้น้ำยาเงินเราจะ เออเราจะได้เป็นห้องน้ำ
อยู่อย่าง
ฉันไม่เน้นสวย
แต่อย่าลืมนะ ห้องน้ำต้องดีอะไรด้วยนะรู้ป่ะ งานถ้าไม่
ตอนนี้
งานถ้าไม่สะอาดอ่ะ
ฉันเปลี่ยนชักโครก
คนไม่เข้ามา
เป็นชักโครกอันสวยงาม
อ่า ตอนนี้เรามีชักโครกแห่งพระเจ้าทุกคนมาดูสิ มาดูชักโครกคินี่ก่อน เดี๋ยวเราขอมาดูก่อน ลุกขึ้นมาดิ
มันกำลังสร้างอยู่เลย
แรงสาบเริ่มมาแล้ว
ฉันไม่มาเลยสักวัน
รู้เปล่าทุกเออทุกคนรู้เปล่าเรามีชักโครกแห่งพระเจ้ารู้เปล่ามาดูเราเร็วมาดูเราเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเช็คก่อนขอเช็คพื้นก่อนมันไม่ทำงานกันเลย
นี่มาดูชักโครกแห่งพระเจ้า
อ่าเดี๋ยวกันนะ
แป๊บนึงจะขอเช็ดพื้นก่อนมันไม่ทำงานกันเลยวันวันอ่ะ โอ้ชักโครกก็ไม่ช่วยค่ะ
โอเคทุกคนมาดูเลย
ชักโครกชักโครกก็ไม่ช่วยค่ะพังหมดแล้วมั้ง
ทุกคนมาดู
น้ำเรามันจะเป็นดีอยู่ได้ไง ถ้าไม่ช่วยกันนะฮะ
นี่มาดูดิ เราจ้างพนักงานราคายี่สิบแปดบาทหรอไม่แปลกเออไม่แปลกของดาวด้วย
โอ๊ย มันจะขนม
มาดูเลย
โอ้ my god
เราใกล้เราใกล้สามดาวเต็มแล้วนะมาดูชักโครกรอดิมดี้
ไม่
อะไรอยู่ก่อนเธอไม่เห็นหรอมันปั่นป่วนแค่ไหน
เราก็ใกล้สามดาวเต็มแล้วเหมือนกัน ไหนอุ้ยห้องน้ำแห่งพระเจ้า
มาดูยัง
อะแต่ไม่สวยเลย
รู้แต่มันเป็นชักโครกแต่มันเป็นชักโครกที่ดีที่สุด ขอเอา
เพราะว่ามันคือชักโครกนั่ง
หมายถึงชักโครกดี หมายถึงไม่ได้ดีสุดแหละแต่ว่าดี ชักโครกใหญ่อ่ะ คนจะได้มีห้องไง
โห
โอ้
เวียน
อุ้ยล้างมือซิงล้างมือก็สวยสวย
อ่าขอบคุณ คินนี่เรามีทิปอันหนึ่งให้คินนี่คินนี่อยากรู้ป่ะทำไมเราได้ดาวเยอะ
อะ
เออเราแนะนำให้คินนี่ใช้พนักงานราคาเก้าสิบห้าบาทดีมากทำให้ห้องน้ำเราทั้งสะอาดทำงาน
ทำไม พาไปซื้อหน่อยพาไปซื้อหน่อย
อ่า
เสียงใครหัวเราะอะ
เออเหมือนกัน
แบบเนี้ย
ทางนี้แล้วก็
เออ
แล้วก็คินนี่ก็ซื้อเออราคาเก้าสิบห้าบาท
อีกแล้ว
เออ
น่ากลัว
เออมันกดซื้อยังไงไม่ อุ้ย คนถูกพื้น
ห้องน้ำเรามันพังไปหมดแล้ว
คนถูพื้นคน่ถูพื้น
นี ระวังระวังอีกแล้ว
อ๋อแล้วผมเปิดซื้อซิงค์แบบฟรี โอเคตอนนี้ เออ
คนถูพื้น ไม่ได้ขอไปดูของเธอหน่อยได้ไหม
ได้มาดูอีกสะอาดมาก
ก่อนอื่นขอเล่นสนามเด็กเล่นก่อน บ้านเธอนี่มันใกล้กับสนามเด็กเล่นซะเหลือเกิน
บ้านเหรอ
เดี๋ยวนะคินนี่อาศัยอยู่ในชักโครก
อุ้ย
ไม่
ทำไมมันอัดแน่นแบบนี้
เนี่ย
มันดี้ทำไมมันมันแน่นจังเลยอ่ะห้องน้ำฉันเกือบตุยเย่แล้วนะ
เออไม่รู้ว่าทีนี้ให้ทิปมินดี้สิว่าทำชักโครกดียังไงอะ
มินดี้
ฮะ
ทำชักโครกดีคือเธอต้องเอาอันนี้ออกไป แล้วก็หลังจากนั้นน่ะเธอเธอต้องวางแบบนี้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ว่าเพราะว่า
ขอบคุณที่บอกแล้วนะทีนี้
ได้แบบดีใจไงเดี๋ยวเขาเดินเขาเดินเข้ามาเขาจะปล่อยคนหมดแล้ว
เอาไปจ้างพนักงาน เออไม่จ้างพนักงานดีกว่า เออซื้อ toilet ดีกว่า โอเคอีกไม่เท่าไหร่เราก็จะ
เมื่อไหร่จะถึงบ้านฉันอ่ะ
อัปเกรด toilet แล้ว
ไม่ได้บ้านสิเมื่อไหร่จะถึงร้านฉัน
สี่ร้อยห้าสิบบาทอ่ะทีนี้
โอ้ ยพวกนี้เนี่ย
ทีนี้ทีนี้ต้อง level up เป็น owner ก่อนอ่ะทีนี้ level up ตรงด้านข้างได้เปล่า นี่สอนทีนี้เด้แต่ว่ารู้ๆ skip พระเจ้าแห่ง Skibidi Toilet จะเต้นอยู่ในชักโครก
ซิกมารีส
ใช่แล้วเราจะ Sigma Race
ไม่มีทาง
มันไม่รู้จักช่วยกันเลยใช่ไหมวันๆทำอะไรกันเนี่ยเดินเล่นมีแต่นอนมีแต่กินใช่ไหม ไม่ช่วยกัน
<laughs>
ไม่ช่วยกันซ่อมเลยเนี่ยคนถูพื้นก็ไม่ช่วยกันเลยฉันต้องทำอยู่คนเดียวเนี่ย ช่วยกันบ้างสิวันๆน่ะไม่ใช่ฉันทำคนเดียวอ่ะฉันก็เหนื่อยอ่ะ
เออทีนี้เรามีไอเดีย
ฉันร้อนหมดแล้ว
เราขอไปดูที่ของคินนี่ก่อน
แล้วก็ขอเก็บขยะก่อนเดี๋ยวฉันค่อยเอาเออนั่นไป
อ่า
เฮ้ยนะ
ทีนี้เรา
ทีนี้มีเงินโคตรเยอะเลยทีนี้จะนำหน้าเราละ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้มีอยู่สอง option เก็บซื้อเออเก็บอัปเกรดหมายถึงแบบทำให้ชักโครกคินนี่กับซิงค์ล้างมือคินนี่ดีขึ้น แล้วก็ทำเงินเยอะขึ้น หรือว่าจะทำให้หรือว่าจะทำให้เอ่อเอ่อห้องน้ำของคินนี่ใหญ่ขึ้น
สวยขึ้น
ใหญ่ขึ้น
เป็นเราเป็นเราเราขออัปเกรดห้องน้ำแล้วก่อนนะเพราะเราเน้นการทำเงินเราไม่เน้นความสวยเราเน้นการทำ
เหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้ฉันยังซื้อไม่ได้เพราะมันสี่ร้อยห้าสิบ
อ่า แล้วตอนนี้เราจะอัปเกรด
โอ้ยมีฝาแฝดด้วย
ตอนนี้เรามีสามร้อยแต่ว่าตอนนี้เรามีสามร้อยเก้าสิบสี่
มีฝาแฝดด้วย
ตอนนี้เรากำลังอัปเกรดชักโครกของเราเราจะได้ทำเงิน
เฮ้ยบอยนี่เธอทำงานบ้างไหมแต่ละวัน
บ่อยอีกแล้ว
ฮะ บ่อยบ่อย ฉันจะเปรียบกับหวยเข้าไปพักได้ไหมเนี่ย ฉันจะให้แบบเธอแบบ
ครับ
โอ๊ย ปล่อยไม่ทำงานบ้างเลยเหรอ
ทีนี้จะพูดจริงๆเออถ้าเกิดบ่อยยังอยู่ในกระเป๋าทีนี้บ่อยเขาก็เป็นพนักงาน
บ่อย
เฮ้ยเมื่อกี้คนคนเขาเต้นอ่ะเขาเต้นอ่ะเมื่อกี้นักเออเมื่อกี้คนทำความสะอาดเขาเต้นอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน ตอนนั้นตอนเพิ่งเริ่มคลิปว่าแล้ว
ทำไมไม่มาเข้าห้องน้ำด้วยอ่ะ
แล้วเห็นเต้นแบบ
นี่นี่มาเข้าห้องน้ำฉันด้วยเดี๋ยวฉันจะเดินตามนี่
ไหนขอดูเพื่อนเธอหน่อย
นี่ห้องน้ำเธอแออัดมาก
อ้าวเพื่อนฉันไปแล้ว
นี่ห้องน้ำเธอแออัดมากเลยนะแต่ตอนนี้เธอน่าจะ
ฉันอ่ะ
นี่เหรอ
ทำเงิน
เพื่อนฉันไปแล้ว ไปแก
เธอทำเงินแค่ยี่สิบสามเธอทำ
แล้วก็เดินแบบเป็นนักเลงมาก
รู้เปล่ามินดี้เธอทำเงินแค่ยี่สิบหกบาทแต่ละนาทีเธอทำเงินร้อย้
ยี่สิบเกา
เราทำเงินร้อยสิบห้าบาท
นี่ฉันถามด้วย
เราออกมาจากห้องน้ำเราเราจะ
โอ้ไม่ ฉันจะอัปเกรดละ อัปเกรดห้องน้ำเราจะเอานี้ออก
อ่าโอเค
ให้หลับ ให้หลับตีให้หน่อยได้ไหมคะ
เออทีนี้ทีนี้ลองตีตูดพวกพนักงานสิเขาจะซื้อ
ไม่ปล่อยเธอหลับอีกแล้วเนาะ
ทีนี้ทีนี้ลองตีตูดพวกพนักงานสิเขาอาจจะชอบก็ได้นะ
ยังไง แล้วนึงขอตีตื่นก่อนปิ้ง
เออ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนคนหัวเราะแบบฮ่าฮ่า
ก็ตกไง
ฉันได้ยินเสียงแกฉันได้ยินเสียง
ลื่นลื่น
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วย
อุ้ยสี่ร้อยแล้วนี่ ฉันซื้อใหม่ได้แล้วโอ้โหเพื่อนๆมาดูสิ
อะไรอ่ะ
ลูลูน่าจะเป็นภัตตาคารหรูเหลือละ
มานี่
หมดบริษัทเลยอ่ะ
อ้า อุ้ยมีเครื่องนี้ด้วยโอ้โห
เหมือนห้องน้ำของบริษัทเลย
เก็บก่อนเก็บก่อน
อ๋อ ใหญ่กว่าที่เราคิดนะ
สวยอ่ะ
อ๋อคินี่เมื่อกี้มันมีผู้ชายเสื้อสีแดงบอกว่าคินี่ไม่เออคินี่เออไม่มีมารยาทเพราะว่าคินี่ทำลายห้องน้ำที่เขาอยู่ข้างในอ่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผู้หญิงบอกว่าเมื่อกี้มีผู้หญิงบอกว่าอย่าดูเราเพราะพนักงานของคินี่ดูผู้หญิงในห้องน้ำอ่ะ
<laughs>
ใช่
คินี่
ประจำอ่ะ
คินี่คินี่ไปถามพนักงานคินี่
ขนาดเป็นคนแก่ๆขนาดเป็นคนแก่ๆมันยังดูอ่ะดูดิ
เออรู้ๆเออหนีแล้ว
อุ้ยใหญ่มากเลยอะมินดี้
กลับมาก็เหมือนเดิมนอน
ชอบมากเลยอ่ะ
โอ้โห ฉันอยากมีเหมือนเธอบ้างเลยอ่ะ แต่ว่าฉันตอนนี้ฉันจะ
อุ้ย เต็นมาก
อัปเกรดอันนี้ก่อน
เต็นคนคนมากเลย
ว่ามีฝาแฝด โอ้โหอะไรเนี่ยเธอ ซ่อมเร็วๆ โอเคเดี๋ยวกันนะฉัน จะไปอยู่แล้วล่ะ
เพราะ
ฉันรู้ว่าเธออยู่ไหน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวฉันจะไปหา
ฉันอยู่ที่ฉันนะ
ฉันรู้ว่าเธออยู่ไหน
ฉันซ่อมอยู่โอเค
รออยู่ตรงนั้นไม่ต้องบอกฉันว่าเธออยู่ตรงไหน
ฉันไปดูแล้วเมื่อกี้ฉันไปดูที่เธอละ
แต่ฉันกำลัง
โอ้โล่งมาก โล่งแบบโล่งโคตรๆอ่ะ
ขายจากซูเปอร์มาร์เก็ต
เธอน่าจะอัปเกรดโถส้วมหน่อย
เดี๋ยวค่อยอัปเดตตอนนี้ฉันมีแค่แปดสิบห้า
รู้เปล่าทุกคนตอนเนี้ยเอ่อตอนเนี้ย เอ่อเราทำเงินเยอะมากเลยนะ
เออ
ติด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 
อย่าลืมนะทุกคนใคร
ของเราไม่ได้หรอ
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะทุกคนใครที่ทำงานเยอะสุดในหมายถึงคนที่ได้เงินเอ่อคนที่เอ่อชักโครกดีอะไรสุดในคลิปนี้จะชนะนะ
อุ้ยเมื่อกี้ฉันเตะพนักงานอ่ะเจ็บไหมนะ อุ้ยอันนี้เพื่อนฉันอันนี้เพื่อนฉัน อันนี้เพื่อนฉันฉันแอดกับเขา
โอเค
เขาบอกว่าไปเอดู
เสียงหัวเราะอีกแล้วอี
เขาเขาบอกว่าให้เราไปกับโถส้วมอ่ะ
เอีย เฮ้ยนะคงใกล้เหนอะสามดาวแล้ว ที่เรามันเล็กเกิน
เฮ้ยฉันได้สามดาวแล้ว
ไม่ใช่อันนี้
อีกนิดเดียวก็จะสามดาวเนี่ย
โรพวกพนักงานหมดแต่นอน
จริง
จริง
มันมัวแต่นอนอ่ะ แต่ละวันอ่ะ
อ๋อพนักงานที่มีรูปไฟฟ้าเยอะ ไอ้ที่จริงเรารู้แล้วแต่เราแค่บอก
ที่เรามันแคบอะ เราโล่งโหลโลเวอร์ คือว่าห้องน้ำเรามันแคบเกิน
โอ้มีคนอื่นลาดเป็นเชียอิว
อึดล้านไปจิเกีย
คิ้วทำไมเหรอ
โอเค มาดูกันเถอะว่าใครนั้นทำเงินเยอะสุดวันนี้ทำเงินสามสิบเอ็ดบาทต่อนาที ว่าแออัดส่วนเรานั้นทำร้อยสามสิบเอ็ดร้อยสามบาทแต่ละนาทีแล้วทีนี้ทีนี้ตรงขาวๆข้างล่างไหมอะข้างล่างเงินอะ
ตรงขาวๆข้างล่างเลย
แล้วก็มีเอ็ม ไอเอ็น
อ๋อ
เท่าไหร่
สิบสี่เลย อ๋อเป็นสิบสามแล้วอ่ะ
ที่นี่แค่สิบ
ทีนี้ทำเงินสิบสี่บาทเองเหรอ ทุกคนเราชนะ บ๊ายบาย
ไม่